3 2คิวครับ
เสียงเพลงยังคงดังรุมเร้าทุกค่ำคืนเงียบเหงาให้เตือนขึ้นใหม่ แล้วเธอฉุดเอาใจฉันไว้หยุดไม่ให้มองไปไหนตั้งแต่แรกเจอ เธอเดินเข้ามา ยิ่งหวั่นไหว อยากจะรู้ใจ สักนิดได้ไหมช้าคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปอยู่ยาวถ้าเธอนั้นมีใจจะดูแลฟื้นก็จบขอก็คงไม่ใช่ให้มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า เพราะเหนื่อยเคยทุ่มเทกับรักเป็นปีที่ไม่ได้พักเพราะอยากได้ใจ แต่เหลือเพียงเจ็บในตอนสุดท้ายคือรักที่รอกับหายกลายเป็นแค่ไอ ยิ่งใกล้เข้ามา ยิ่งหวั่นไหว อยากจะรู้ใจ สักนิดได้ไหมช้าคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปอยู่ยาวถ้าเธอนั้นมีใจถ้าดูแล้วฟื้นก็จบคบก็คงไม่ใช่ให้มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า เฮ้ย เราต้องช่วยกันร้องนะฮะ ยิ่งใกล้เข้ามา ยิ่งหวั่นไหว อยากจะรู้ใจ สักนิดได้ไหม พร้อมกันนะบอกเลยตอน โอ้อยากขอกันไปอยู่ยาวแต่เธอนั้นมีใจถ้าดูแลฟื้นก็จบขอก็คงไม่ใช่มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงบอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปอยู่ยาวถ้าเธอนั้นมีใจถ้าดูแลฟื้นก็จบขอก็คงไม่ใช่ มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า โอ้ ที่เธอนั้น บอกเลยตอนนี้ ว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า
โอ้ยพี่กบ
ครับ
ติดตาม When I see your face ถูกปะ
ประมาณนั้นครับแต่ไม่เยอะขนาดนี้ครับไม่เยอะขนาดนี้
อ๋อเหรอโอเคโอเคเราติดตามจริงแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เพลงที่จบไปชื่อเพลงว่า
ขอบคุณมากครับ บอกเลยครับ
บอกเลย
บอกเลย
มันเป็นยังไงคะบอกเลยนี่คือจะบอกอะไรบอกรักบอก
บอกอะไรดีเหรอ ไม่รู้ นึกไม่ออกเหมือนกันก็จะแบบว่าถ้าเจอคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็บอกเขาไปสิอะไรเงี้ยจะมารออะไรใช่ป่ะอาจจะไม่เจอกันอีกก็ได้อะไรเงี้ยแต่เหตุการณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นหลังตีสองฮะ
ค่ะ อ๋อ สงสัยจะไปแก๊งเดียวกันกับน้องนนท์นะดูท่าทางเกิดขึ้นตอนกลางคืนเลยแบบนี้โอ้ยไม่อ๋อลืมอ่ะพูดถึงซิงเกิลของเราดีกว่าเปลี่ยนเรื่องเจ็บ
ครับ
นะแต่งเองทำนองเองแต่ว่าอันนี้เห็นบอกว่ามีผู้ช่วยด้วย ใครเอ่ย
จริงๆแล้วคือไปขโมยเข้ามาฮะ
ยังไงอะ
ก็คือ
สรุปคือ
เพลงนี้เป็นเพลงของชินอยู่แล้วครับแล้วผมไปบ้านเขาคือเราจะไปบ้านเขาแบบประจำอยู่แล้วไปนอนเล่นไปกินข้าวกันพอวันนั้นเปิดมาปุ๊บเราก็แบบกำลังอยากได้เพลงใหม่พอดีแต่เขียนไม่ออกเลยก็เลย
ค่ะ
พี่ขอนะเว้ย
เอากันง่ายๆอย่างนี้เลย
เขาก็ให้ครับ
แล้วชินเขาก็ให้
ตอนนี้เพื่อนๆศิลปินก็เริ่มตีห่างแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ชอบขโมยของคนอื่นเลย
โอ้แต่ว่าจริงๆเขาก็เต็มใจแหละแสดงว่า
ครับผม
เสียงของเราทำนองสไตล์ของเราเหมาะกับเพลงของเขานะคะเรื่องราวของ
ครับ
MV นิดนึงค่ะกำลังจะมีออกมาเมื่อไหร่จะเป็นแบบไหนได้วางแผนหรือยังเอ่ย
จริงๆวางแผนแล้วฮะแต่มันเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆแต่ครั้นี้กำลังใกล้จะถ่ายแล้วรับรองว่าทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่านางเอกสุดยอดมาก
ค่ะ เล่นเองไหม
มาหานางเอกดีกว่า
แล้วพี่กบจะเล่นเองไหม
ถ้านางเอกฮอตผมจะเล่นด้วย
โอ้
ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่ก็อยากเล่นนะฮะ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
นะช่องทางการดาวน์โหลดค่ะติดตามอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผม ตอนนี้สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ True Move นะครับผมกด2 4ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงชื่อศิลปินครับผม
นี
ง่าย่มากครับ
ค่ะโอเคตอนนี้เรียกว่าหลายๆคนกำลังรอคอยเพราะว่าตอนนี้สองหนุ่มทางด้านนู้นรอเราอยู่น้องนนท์กับพี่ท็อปเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาทางด้านนู้นกันเลย
มาเลยมาเลย สวัสดีพี่กบคร
เย
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีคร้ับ
สวัสดีค่ะ
มาช่วงนี้ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับ แน่นอนถ้าเกิดว่าเขาขออะไรน้องนนท์กับพี่กบต้องจัดให้นะครับ
ค่ะ นะ
ครับยังไม่รู้ไงเดี๋ยวต้องถามเขาว่าเขาขอปุ๊บเราต้องจัดให้เขานะ
ได้ไหมได้ไหม
เตรียมมันก่อนได้ไหมฮะ
อะไรนะ
เตรียมมันก่อนได้ไหมฮะ
โอ้ยมันงั้นก็จะไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะมันจะต้องมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แต่ว่าก่อนอื่นเลยอันนี้เป็นสิ่งที่พี่อยากรู้เอง เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวสิ
น้องนนท์ฟังพี่หน่อยสิฟังพี่หน่อยเพราะว่าสิ่งที่พี่จะขอพี่จะขอน้องนนท์
อ๋อครับ
พี่อยากขอให้น้องนนท์เนี่ยช่วยถอดแว่นแล้วทำหน้าตาแบบว่า
โอ้
นิ่งๆแมนๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอบไม่ถูกเลย
ได้ป่ะลอง
แว่นเลยเหรอ
น้องนนท์ครับ
ถอดแว่นแล้วเอาแบบ เพราะว่าเราเห็นจะใส่แว่นตลอดเลยใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวเนี่ยถือว่าเป็นแฟนคลับคนใหม่ล่าสุดเลย
ไม่
ขอสมัครตัวให้คนนะ
แฟนคลับขอ ถอดแว่นได้ปะ
เฮ้ยหายากมากคนแบบนี้
ใช่ดิพี่เป็น
ได้ครับได้เลยครับได้ครับ
เอาหน้าหล่อด้วยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอา เช็คมุมนิดนึงเช็คมุม
อ่า
หนึ่งสองสาม เขินนะเขินอ่ะโอ้ย
โอ้ย
อันนี้อาจจะยากไปอันนั้นถอดแล้วทำหน้าฮาๆก็ได้เอาได้ไหม
ไม่ชิน โอ้ยไม่ค่อย
ไม่เมื่อกี้หน้าฮาไปแล้ว
อ๋อฮาแล้วเหรอ
เมื่อกี้ตามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ตามาอยู่ตรงดั้งจมูก
เออ
งั้นขอก้มลงไปอีกทีแล้วถอดแว่นแล้วขึ้นมาแบบ
ก็ไม่ชินครับนะ
มา
น่ารักน่ารักไหม โห แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องอาจจะไม่ค่อยได้ถอดแว่นเลยไม่ค่อยแบบว่า
เอาไม่ใส่แล้ว
ถอดแว่นดีกว่า
ได้
งั้นลองใส่
แล้วโอ้โห
ดูไม่รู้เรื่องเลย
มันสายตาครับได้
อ๋อเป็นแว่นสายตาของน้องนนท์นะ
ได้ครับ
นะคะ
ถ้าใส่แว่น
เอาล่ะมาดีกว่าตอนนี้กลับมาอยู่กับแฟนคลับของเรากันบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับอยากขออะไรขอให้รีบจัดมาขอมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะจัดให้ซึ่งพี่กบไปทำตามใช่ไหมครับ ขอคิดดูก่อน
ไม่ยากหรอกแฟนคลับน่ารัก
ไม่รู้ล่ะผมบังคับเอาแฟนคลับ1 2 3ยกมือขอหนึ่งคน
นี่อยู่ข้างหน้าเล
ได้เลยได้เลย
ย ค่ะ
สวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
ก้อยค่ะ
พี่ก้อยอยากจะ request อะไรครับวันนี้
ไหวเลย
เอาเบาๆนะครับ
นะครับ
ให้น้องนนท์เล่นกีตาร์เพลงไม่สนิทเลยค่ะเล่นสด
ไม่ถามน้องนนท์ก่อนเหรอครับว่าน้องนนท์เล่นเป็นหรือเปล่า
ๆน้องนนท์เล่นได้ค่ะ
น้องนนท์เล่นได้
นี่
อ่า
ใช่ไหม น้องนนท์เล่นได้
อ้าว
ใช่ป่ะ
นี่
ผมก็ไม่ค่อยครับได้ก็ได้ก็ได้ครับ
ได้โอเคเพลงไม่สนิทนะ
ได้ครับได้
เล่นได้นะโอเค
ได้ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวจัดให้
อ่า เอ้า ได้
แล้วเรามีกีตาร์เหรอ
มีนี่วางอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โห
เอาแล้วอยู่ๆเราก็มีกีตาร์ได้ไง
นี่ อ่า
เล่นกีตาร์สดๆแล้วก็ร้องเพลงสดๆแต่ว่า
กีตาร์ก็ วางอยู่ตรงหลังโซฟา
ใช่
อ่ะน้องนนท์โอเคนะ
รัช
เหมือนครัช
ได้ครับเอาเลยเหรอฮะ
ตั้งสายยัง
ตั้งแล้วครับ
ตั้งแล้วไหน
อยู่บนคอกีตาร์ครับ
ลองโชว์กีตาร์ให้ดูหน่อยสิ
นะนี่ครับกีตาร์ผมครับ
เ
ยังเล่น มันติดสายแล้วไง
โอเคโอเค
ครับผมครับผม
ขอไมค์เปิดไมค์
ได้ครับได้ครับ
แฟนคลับยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
จริงๆเราพากหน้าพี่กบเลยก็ได้นะครับ
สดๆยังไม่เคยเห็นโหยแล้ว
ได้ครับ
พี่กบนั่งอยู่ด้วยอ่ะอยู่เฉยๆเดี๋ยวต้องให้พี่กบช่วย
ได้ครับ
featuring หน่อยได้ไหม
featuring เลยนะครับผม
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวปรบมือให้พี่กบกับน้องนนท์ด้วยค่ะ
นี่เป็นการเล่นกีตาร์ครั้งแรกของ
ใช่
ครั้งแรกครับครั้งแรกออกทีวีเลยครับ
น้องนนท์ออกทีวีเลยนะแล้วก็ featuring กับพี่กบด้วยนะ
ใช่นอกจากนั้นก็จะแบบออกหน้าต่างบ้านเลยครับ ก็อายๆกันไป
ออกแนวไปขโมยของ
อันนี้คือครั้งแรกเลยครับใช่
ครั้งแรกครั้งแรก
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
มาเรามาฟังพร้อมกันเลยดีกว่า
แค่คำว่าเพื่อน ทำให้ฉัน ดูหวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามอย่าคิด
เอาใหม่เอาใหม่
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ ได้ครับ ไม่ผิดด้วยนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียดายมากครับ
ต้องลุกอยู่
ได้ครับ ต้องลงใช่ไหมครับ
ต้องร้องอย่างนี้สิครับ โอ้นี่ไมค์มันหึงมากเลยอะ
ไม่
ไม่มันหืนใช่ไหม มันหึง
ฮัลโหลครับ1 2 3 สวัสดีครับ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวไม่หาย
เราเล่นดีกว่าครับ เราเล่นกีตาร์หน่อย
ไม่ได้
เอาใหม่ครับไปคิวนะครับ
พร้อมแล้วรอคิว
เอาเลยเหรอ
รอคิวนะครับ
ไม่ไม่ดัง
ไม่
แต่ข้างในดัง ข้างในดัง
แค่
โอ้
ใช่ครับมันยังหืนอยู่เลย เห็นไหมฮะ
เออไม่แล้วเนี่ย
ใช่
อันนี้มัน
หึงครับมันหึง
งองูงองูน่าจะใช้กันกิ่งมากกว่า
อ๋อมันหึง
รอบสองยังหืนอยู่อีกเหรอ
ปิดแล้วปิดไหมปิดไหม
ได้ครับ ก็ยังหึง ฮัลโหลครับโอ้
ไวเลสไวเลสไวเลส
บัลเริ่มเนี่ย
เอาไวเลสลงได้ไหม
อืม
เพราะว่ามันเป็นช่วงร้องอยู่
อืม เป็นครั้งแรกที่ออกเสียงตัวฮอแล้วก็รู้สึกว่าเราฮอได้มีพลังนะฮอ ทำไมนี่ต้องร้องเพลงหอหีบอย่างเดียวเลยฮอ แฮ่ฮัมมา
โอ้นี่แห้งเลย
ตอนนี้โอ้ไม่มีพลังแล้ว
โอ้
ใจเย็นน้องนนท์
ไม่เป็นไรครับ
ฟันก็ออกแล้ว
นอน
โดนแค่เลยค่ะ
ฟันยาวอ่ะ ตามล่างเข้าไปเลยอ่ะ ฟันผมยืดเลยอ่ะ สบาย
ฟันชม
เอาเลยไหมฮะ
รอแป๊บนึงครับ
เป็นแต่ว่า
รอซาวแป๊บนึงครับ
ซาวเลยฮะ
ซาวซาวซาว
ข้างไหน
ดีไม่สาวหน้าร้อนแย่เลย
พร้อมแล้วครับ
เอาไหม
ถ่ายเป็นวิดีโอ ถ่ายเป็นวิดีโอด้วยครับพร้อมนะครับ
น้ำมาพี่
เสร็จแล้วกี้ด้วยนะครับพอเข้าแล้ว
5 4 3 2
แค่คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉันอยู่หวั่นไหว ที่มันยังห้ามอย่าคิดไปไกล ยังห้ามหัวใจไม่ไหวแค่ คำว่าเอาคัดครับ ผมให้เขาคัดแล้ว
แสดงว่าต้องเอาไมค์ไว้ไกลหน่อย
จะทำไง นี่ปัญหาระดับชาติเลยนะ
แล้วด้วย
มันต้องห่าง มันดูถึงไหม
ห่างได้ไหม
ได้ครับ
แค่ร้องห่างเสียงเข้าข้างในประตู
ห่างไป
ได้ไหมครับ
ให้ร้องห่างไมค์
ขอทีครับ
น้องร้องห่างไมค์สักที
แค่คำว่า
ไม่เข้า ยังไงดี ลองเทสใหม่
ขอยาวๆ
หัวใจไม่ไหว แค่คำว่าเพื่อน ได้ผมสามารถ
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
ซูเปอร์แมน
แมน
I can't stand to fly.
ขึ้นมาดีแล้ว
I'm just out to ไป
โอเคนะเอาเหมือนเดิมครับแต่ว่าร้องให้ห่างน้องไม่ต้องเอาปากไปใกล้ไมค์
เดี๋ยวฟันชอบ
พี่เขาสุภาพ
เดี๋ยวฟันชอบไหม
แล้วก็ชอบไปแล้วก็ชอบไป
เดี๋ยวไมค์ก็ชำรุด
หน้าระดับนี้ฟันจะระดับประมาณนี้ฮะ นี่ผมไม่ได้ฟันชี้หน้านะ
โอเคครับลดแล้ว
จอยไม่ตั้งเก่ง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
แล้วของพี่
Record ครับ
ผมช่วงตัวสั้น
ของพี่กบ
ไม่มีทาง
ไมค์พี่กบเปิดยังครับ
สวัสดีครับไมค์พี่กบไม่ดังไมค์พี่กบไม่ดัง
test เสียง
อ๋อเดี๋ยวเขาเปิดให้ โอเคนะครับพร้อมครับ 5 4 3 2 คิวครับ
แค่คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน หวั่นไหว ที่มันยังห้ามอย่าคิดไปไกล ยังห้ามหัวใจไม่ไหวแค่คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน ไม่ควร ยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนจะ